แน่นวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ เป็นเจ้ากล่อง Crocodile นั่นเองนี่เป็นเจ้า Crocodile เจ้าจระเข้อ๋อมีสองสีมีสีเขียวและสีฟ้า นี่เห็นไหมครับ สีเขียวและสีฟ้า ว้าว มาเปิดกล่องดูกันเลยครับ แทนแทนแทนได้สีเขียว ว้าว สวยมากเปิดสีนี้ มีเพลงด้วยก็พี่เดินว้าว ดูมีกลไกมอเตอร์ด้วยเห็นไหมครับ ต่อไปนี่ ไทรเซราทอป ไทรเซราทอป buffalo Brachiosaurus นี่ก็ turtle อันนี้ก็ยูนิคอร์นเฮ้ย pony ไทรเซราทอป โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye